สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC นะครับผม ทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีนกเชลยนะครับ เปิดแบ่งอยู่นะครับผมเป็นนกเชลยคัดนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะลงไว้ที่บ้านฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ มาลงในบ้านนี้มั่งนะครับผม ก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับผมมีเสียงกลางคารมกับ พวกเสียงกลางคูเยอะๆนะครับ ประเภทแบบ คูเป็นชุดแล้วก็เรียกแล้วก็คูเป็นชุดนะครับ นี่นะฮะ ก็รูปร่างก็มีสวยบ้างนะครับหางไอ้นี้มั่งนะครับ เพราะว่านกเป็นนกนานแล้วนะครับผม ก็ชุดนี้นะครับ ก็รวมๆอายุกรงนะครับราวๆบางตัวเดือนกว่าบางตัว2 เดือนนะครับ นกชุดนี้แต่จำไม่ได้ว่าเป็นตัวไหนบ้างนะครับผม ตอนนี้จะเหลือแต่พวกเสียงกลางนะครับ ก็ใครที่หาชำเป็น จะเอาไว้ทำนกต่อนะครับ ลองดูได้นะครับ นกอุทัยนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็พอได้นะครับ นก สวยอยู่นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียงกลางเหมือนกันนะครับ มีหลายตัวนะครับ นกเชลยนะครับ ที่เปิดแบ่งนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็นานแล้วตัวนี้ก็ได้เดือนกว่านะครับนี่ ตัวนี้มีขนขาวท้ายตานะครับผม ตื่นแมวครับ <laughs> ขนขาวท้ายตาฝั่ง ซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย ไม่รู้หลุดไปยังนะยังครับยังอยู่ ยังเห็นขาวอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางดานๆนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางดานๆแล้วก็มีอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่ อีกที่นึงก่อนนะครับ พาไปดูที่อีกที่หนึ่งก่อน ชุดนี้จะเป็นนก มีนกติดเงียบอยู่กรงหนึ่งนะครับ ที่แยกไว้นะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเมียบ้างหรือเปล่านะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นนกติดเงียบนะครับ นี่นะครับเก็บไว้วัดดวงนะครับตัวนี้ แต่เหมือนจะมีคูกันแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นตัวไหน เพราะว่าผ้า มันทึบนะครับ นี่ครับมีคูกันแล้วนะครับแทบทุกกรงนะครับ ตอนนี้ เพราะว่านกอายุกรงได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็มีเสียงกลางนะครับ ตอนนี้จะเหลือแต่เสียงกลางครับเสียงใหญ่ไปหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ ขนก็มียับบ้างนะครับ แต่ว่าก็สวยอยู่ครับ ธรรมดาครับนก มันก็ มีขนหลุดขนอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ อยากให้ผมคัดให้ได้นะครับ ผมคัดให้ได้นะครับผม แต่เสียงตอนนี้น่าจะเหลือแต่เสียงกลางแล้วนะครับ แล้วก็มีนกเข้าพรรษาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มจะหัดได้แล้วนะครับ เริ่มกิบเริ่มคูนกดีแล้วนะครับ เป็นตัวนี้นะ นี่นะครับ เปิดอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางออกโตนิดๆครับ ขันหนึ่งกุก บางทีก็เป็นหลิ่วนะครับ นี่ตัวนี้ ลายขนับสวยมากนะครับ ตัวนี้คารมดีนะครับ เป็นนกที่เรียกแล้วคูนะครับ ออกทีๆหน่อยนะครับ ครับผมแล้วก็มีชุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียงกลางเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ ครับผม นกไม่อยู่นิ่งครับกลางวันด้วย <laughs> แล้วก็นี่2ตัวนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะมีเสียงกลาง แล้วก็เสียงแบบเล็กๆ เล็กๆ เปิดๆหน่อยตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ก็น่าไปทำนกต่อนะครับ แล้วก็ชุดนี้ ก็เสียงกลางเหมือนกันนะครับ แต่สีนวลสวยมากตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็กรงนี้นะครับ ว่างหมดนะครับ ทุกตัวนะครับผม มีตัวนี้มีตำหนินะครับที่หัวนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวที่เปลี่ยนดีนะครับ นี่ตัวนี้ แต่เล็บดันโดนกรงนะครับ เล็บหลุดครับ ตัวนี้ไม่ใช่นกเล็บด้วนนะ ตัวนี้มันมาหลุดที่กรงนะครับ นี่ฮะ เป็นนกที่เสียงกลางเรียกคำคูคำนะครับ ออกถี่นิดๆนะครับ นิ้วกลางข้างขวานะครับ หลุดไปแต่เล็บเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เล็บเริ่มขึ้นแล้ว ในนี้มันมองไม่ชัดนะครับ นี่นะครับชุดนี้ เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ตัวที่หัวเจ็บตัวนี้ แล้วก็มีนี่นะครับ มีอีก3ตัวนะครับผม ที่เป็นนกคัดไว้นะครับ นี่นะครับชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับแล้วก็ว่างตัวหนึ่งนี่ตัวกำไลเหลืองคู่นะครับ ชุดนี้รอส่งนะครับผม แล้วก็นี่ครับ อีกชุดหนึ่งนะครับมีตัวเมียปีกขาวอยู่ตัวหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นตัวเมียตะเกียบห่างนะครับผม ตะเกียบห่าง มีขนขาวหนึ่งเส้นนะครับที่ปีก แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมก็ถ้าใครสนใจจริงผมแบ่งนะครับตัวนี้2กุกคูอ่าง เสียงกลางนะครับ ตอนอยู่ป่าคูอ่าง9คำนะครับผมตัวนี้ ผมแยกกาวมาได้นะครับ รวมๆ เกือบ3 ปีคงได้นะครับนกตัวนี้ นี่นะครับ ก็มันยังไม่ยอมขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับผมชุดนี้จะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่ากรงมันตาที่นะ ไก่ก็จะที่หน่อย นี่นะครับ แล้วก็กรงนี้ อีกนะครับผม นี่ครับก็ชุดนี้นะครับหากใครสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับผม ทักมาสอบถามกันได้ตัวนี้ก็แบ่งนะครับตัวนี้ผมคัดไว้เองตัวนี้นะครับ คัดไว้เอง แต่ยังไม่ขึ้นเต็มที่นะครับโอ้สุดยอดนะครับนกตัวนี้ ขี่เปียกนะครับ นี่ครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับผม นี่ฮะ มีหลายตัวนะครับ นี่ฮะเป็นเสียงกลางทั้งหมดนะครับ เป็นเสียงกลางทั้งหมดแล้วก็มีเสียงเล็กนี่ที่จำได้ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ที่เหลือเป็นเสียงกลางนะครับ เดี๋ยวตัวกำไลส้มนี่ผมน่าจะต้องปล่อยนะครับเพราะว่าหัวเจ็บ แต่ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับผมบอกว่าดีก็คือดีนะครับตัวนี้ ที่เก็บไว้นะครับ แต่เสียดายตรงเล็บนี่แหละครับเล็บ ไปรูดกรงสลุดไป เนี่ยครับ กระโดดแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ไปติดตรงไหนนะครับเล็บหลุด เป็นนกนานแล้วครับรวม2 เดือนแล้วมั้งครับตัวนี้ เพราะว่าเล็บมันยาวด้วยนะครับเนี่ยดูเล็บมันดิ เล็บมันยาวนะครับมันถึงหักนะตัวนี้ แล้วก็มีนี่อีกนะครับมีนี่อีกนะ นี่นะครับ นี่2ตัวนะครับ นี่นะ ก็โอเคครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับผม ทักมาได้นะครับ หลายตัวมีอะไรพิเศษให้นะครับ ถ้าหลายตัวนะ เพราะว่าผมจะย้ายระบายชุดนี้นะครับ ออกที่ตรงนี้ ออกจากที่ตรงนี้ให้หมดนะครับ จะหาที่ไว้ใหม่นะครับ เพราะว่ามันตอนนี้แมวมันเริ่มกวนนะครับ มันชอบเดินผ่านนะครับ แล้วก็นกตื่นนะครับผม เดี๋ยวจะหาที่ไว้ใหม่นะครับ ก็นั่นแหละครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม ส่วนใครที่เคยติดต่อแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็ทักได้เลยนะครับที่เดิม โอเคครับ เดี๋ยวคัดเจ๋งๆให้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ